โอ้โหยาวเลย โอ้ยาวเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้โหส่งยาวมากตัวนี้ โอ้ไม้เดียวครับท่านผู้ชม โอ้โห ตัวนี้โหดมากท่านผู้ชม ไม้เดียวรู้เรื่องเลยไซส์นี้ก็เกือบเกินโลครับ โอ้โหแม่ วันนี้มีแต่หลุดกันหลุดอย่างเดียวท่านผู้ชม โคตรเซ็งเลย ตัวนี้ส่งยาวมากส่งนานมาก โอ้ไซส์สวยเลยครึ่งโลตรงนี้ครับท่านผู้ชม ดูครับนี่ วี ห้า เข้าไปเต็มๆนะครับ โอ้วันนี้ผม รับรองเลยว่าผมหลุดประมาณห้าตัวแล้วครับห้าห้าหกตัวเนี่ยไซส์ประมาณสามสี่ขีดเองนะ ไซส์ไม่ไม่ใหญ่ครับติวัดโอ้โห หลุดมากแต้มนี้แต้มที่สามนะครับ โอเค ดูครับ วี ห้า โอเคขอฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สุดยอดมาก